สวัสดีตอนเช้าจ้า มื้อวานมีพัสดุมานะคะ เฮาสั่งหอมเลยไป มีพัสดุมาแล้ว แต่ว่าเพิ่นกะห่อมาดีอยู่ค่ะ ต้นไม้ห้ามโยนว่าซั่น แต่ว่ากล่องคือเป็นจั่งซี้ แบตก็หมดบัดนี้ ไม่ได้ชาร์จ แกะเลย อุ๊ย 1 โลจ้ะ หอมเลย แล้วเราก็จะไปปลูก ป๊าด กออย่างใหญ่นะ นำเอารากออกจากกล่อง ตัดรากแยกต้นลงปลูกได้เลย หากยังไม่พร้อมปลูกให้วางผึ่งลมไว้ในร่ม จะได้อยู่หลายเดือน ห้ามแช่น้ำ ห้ามแช่ตู้เย็น ตัดรากแยกต้นลงปลูกได้เลย ตัดราก ตัดรากนี่ นี่บ่ แล้วก็เอาไปปลูกใส่ดินปุ๊บ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งนะคะ นี่ ใบเหลืองอยู่แต่ก็ต้นก็สดชื่นอยู่ แต่อ่อนซ้อนที่มันกอใหญ่ล่ะพี่น้อง